ครับสวัสดีพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยากจะมาส่งข้อความถึงน้องรักของผมนะครับ คุณแมน ปกรณ์นะครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลที่นครศรีธรรมราชเขต 1นะครับ คุณแมนก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพรรคมาตั้งแต่ตีอนาคตใหม่นะครับ เป็นผู้ช่วย ของสส รังสิมันต์โรมนะครับ ได้พิสูจน์ในเรื่องของอุดมการณ์ความเป็นประชาธิปไตยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้พิสูจน์ในเรื่องของประสิทธิภาพในการที่จะเป็นผู้แทนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับนครศรีธรรมราชเขต 1นะครับถ้าทุกท่านยังพอจำมันได้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยที่นครศรีธรรมราช 2-3 ครั้ง ได้มีโอกาสไปดูเรื่องเกี่ยวกับสุราก้าวหน้าที่นครศรีธรรมราช ได้เห็นบ่อน้ำร้อนที่นครศรีธรรมราช ได้เห็นสวนการเกษตรวนเกษตรที่มีดอกไม้สวยงามนะครับ แล้วก็ได้เห็นถึงแม่น้ำที่มีความสะอาดมากที่สุดในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้องแปรรูปสินค้าการเกษตร แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องผลักดันไปร่วมกันสำหรับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชให้มี คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคุณแมนจะเป็นตัวแทนที่ดีของพรรคก้าวไกลในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชแน่นอนครับ